เฮ้อ ไปหาเก็บผลไม้ดีกว่า อุ๊ย นี่มันดอกกุหลาบช่างงดงามเหลือเกิน
เดี๋ยวข้าจะรดน้ำให้สักหน่อยละกัน
ในคืนวันเพ็ญ
วันนี้พระจันทร์เต็มดวง ลงไปเยี่ยมนางมัทนาดีกว่า นั่นไงนางมัทนา สวัสดีจ้ะน้องสาว
สวัสดีเจ้าค่ะ
มานั่งทำไรคนเดียวแถวนี้หรอ
อ่า ข้ากำลังรอใครบางคนอยู่เจ้าค่ะ
อ้าวเหรอ ข้าอยากจะพาเจ้าไปลอยกระทงด้วยกัน เจ้าสนใจหรือเปล่าล่ะ
ได้เจ้าค่ะ ข้าคิดว่าเขาคงไม่มาแล้วล่ะ
ต่อมาสุเทพได้พานางมัทนาไปลอยกระทงและพูดคุยกันอย่างเพลิดเพลิน
เดี๋ยวข้าจะบอกในวันที่เราได้พบกันอีก ข้ารู้แล้วว่าข้ารักใคร ข้ารักชายคนนั้นที่เจอในคืนวันเพ็ญ
ความเป็นจริงชายที่เธอเจอในคืนนั้นก็คือฉันเองแหละ
ทำไมท่านถึงทำกับข้าแบบนี้ ถ้างั้นข้าขอไปรักคนที่รักข้าจะดีกว่า
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน
ข้าว่าข้าไม่รักเจ้าแล้ว
ทำไมล่ะมัทนา
ข้าว่าข้ารักคนอื่น ข้าขอโทษนะ
ถ้างั้นข้าคงรั้งเจ้าไม่ได้ ลาก่อนนะ มัทนา
สุเทพ ข้ารู้แล้วว่าข้ารักเจ้า
สุเทพนั่นใครเหรอคะ
อ๋อ ก็แค่คนรู้จักน่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือใครเหรอเจ้าคะ
ข้าเป็นแฟนสุเทพ
งั้นข้าขอกลับไปเป็นดอกไม้เสียดีกว่า
วอนเฝ้าวอน
ในวันที่เศร้าก็ยังมีดอกไม้ดอกนี้สินะที่ยังสวยงาม
จากฉันไป อยากจะบอกว่ารัก รักเธอ เธอได้ยิน หรือยัง ฟังสิฟัง ว่ามันมากล้นเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้า
งูมาแล้วจ้า
โอ๊ย เจ็บนะเว้ย ใครวะ โอ๊ย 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 ตายแล้ว
และสุดท้ายนางมัทนาก็ได้เหี่ยวเฉาตายลงเพราะว่าไม่มีคนรดน้ำต้นไม้ให้